ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ถึงเวลารัดเข็มขัด 4 สตาร์แมนยูสมควรยืมตัวช่วงปีใหม่ แมนยูไนเต็ดซอแววจ่ายตลาดอีกรอบในช่วงปีใหม่หลังจากซีซั่นนี้พวกเขาสร้างผลงานได้อย่างเลวร้าย หลังจ่ายเงินช้อปปิ้งไปมากจนมินเมที่จะละเมิดกฎการเงินแมนยูไนเต็ดถูกมองว่าจะควักกระเป๋าในเดือนหน้าแบบมัธยัสถ์และอาจเน้นยืมนักเตะมาร่วมทีมก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้ผีแดงเคยยืมตัวนักเตะในช่วงตลาดหน้าหนาวมาก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นมาเซล ซาบิเซอร์ วาเวกฮอสและแจ็คบัตแลนด์ ยิ่งไปกว่านั้นแมนเต็ดเคยยืมโอเดียนอีกาโลและเอริกลาสันมาเสริมทัพเช่นกัน จึงไม่แปลกหากพวกเขาจะใช้แนวทางนี้เสริมขุมกำลังแบบรัดเข็มขัดสุดชีวิต ต่อกรณีนี้เอ็กเพรสสื่อเมืองผู้ดีมองว่ามี4สตาร์ที่เอริค เทน ฮากน่าจะสนใจเมียงมอง หากเขาไม่อาจใช้เงินได้แบบเกินตัวอีกต่อไป ปีแอร์เอมิล ฮอยเบิร์กกองกลางทีมสเปอร์ถูกโยงกับแมนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่สุดท้ายกองกลางทีมชาติเดนมาร์กยังปักหลักรับใช้ไก่เดือยทองต่อไป อย่างไรก็ดีในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ดาวเตะวัย 28 ปีไม่อยู่ในโผ11 คนแรกของอังเก้ ปอสเตโคกลู และได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ 3 นัดจาก 16 นัด ซึ่งแน่นอนว่าเขาย่อมผิดหวัง ฉะนั้นแล้วดาวเตะเดนจึงน่าจะเป็นตัวเลือกของเทนฮากหากเขาหวังเสริมเกมในแดนกลางให้แข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่แต่ทั้งนี้กฎของพรีเมียร์ลีกระบุว่าแต่ละสโมสรสามารถยืมนักเตะจากทีมร่วมลีกได้แค่รายเดียวเท่านั้น จึงหมายความว่าแมนเต็ดจะต้องส่งคืนเซคิโอ เรกิลอนให้กับทีมเมืองหลวงในเดือนหน้า หากหวังคว้าเอมิล ฮอยเบิร์กมาร่วมทีม ช่องแคลร์โตดิโบ เชื่อกันว่าเทนฮากหมายมั่นปั้นมือเซ็นสัญญากับเซนเตอร์ฮาฟเพิ่มเติม และถูกลือกับอดีตกองหลังทีมบาร์เซโลนาอย่างหนัก แน่นอนว่าดาวเตะวัย 23 ปีมีค่าตัวที่ไม่ย่อมเยา ดังนั้นการยืมตัวจึงมองดูมีความสมเหตุสมผลมากกว่า และที่สำคัญเมื่อไม่นานมานี้ทั้ง 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกโหวตเสียงด้วยคะแนนส่วนใหญ่ไม่คัดค้านนิวคาสเซิลที่ถูกลือว่าหวังยืมนักเตะจากลีกซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีเจ้าของเดียวกันมาเสริมทัพ จึงหมายความว่าผีแดงสามารถยืมเตโบจากทีมนิสที่มีเซอร์จิมแรดคลิฟเป็นเจ้าของได้เช่นกัน หากเขาซื้อหุ้น 25% ของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้อย่างลุล่วง เมมฟิส เดอปาย วงจรชีวิตนักเตะของสตาร์ดัสอาจหวนกลับมาที่โรงละครแห่งความฝันอีกรอบก็เป็นไปได้ แม้เขาจะย้ายมาตกอับกับแมนเต็ดเมื่อปี 2016 และอำลาทีมในอีก 2 ปีต่อมาในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ ถึงขณะนี้ในวัย 29 ปีเดอปายถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่หยอก หากเทนฮากกุนซือร่วมชาติ จะมองหานักเตะที่สามารถป้อนบอลสนับสนุนให้ราสมุส ฮอยลุนกระทุ้งประตู เนื่องจากอดีตปีกทีมบาร์เซโลนาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลาลิก้าให้กับแอตเลติโกมาดริดในซีซั่นนี้แค่ 2 เกมเท่านั้น มาเซล ซาบิเซอร์ เทนฮากถูกมองว่าก่อความผิดพลาดไม่เซ็นสัญญาซื้อขาดซาบิเซอร์ หลังยืมกองกลางทีมชาติออสเตรียมาจากไบเยิร์นมิวนิกและนักเตะวัย 29 ปีสร้างผลงานกับปีศาจแดงได้อย่างน่าประทับใจ แทนที่จะดึงซาบิเซอร์มาร่วมงานอย่างถาวร กุนซือดัตหันไปลงทุนอย่างแพงกับเมสันเมาท์แต่อดีตกองกลางทีมเชลซีตอบแทนสโมสรไม่ได้ ขณะที่โซฟิยาน อัมราบัตมิดฟิลด์คู่บุญที่เขายืมมาจากฟิออเรนติน่า มีฝีแข้งที่อืดเป็นเรือเกลือไม่อาจรับมือกับบอลที่มีสปีดจัดจ้านในพรีเมียร์ลีกได้ ถึงขณะนี้ซาบิเซอร์ย้ายจากเสือใต้ไปค้าแข้งกับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้ว แต่อาการบาดเจ็บทำให้เขาลงเล่นให้เสือเหลืองไปแค่ 9 นัดเท่านั้นในเกมบุนเดสลีกา ฉะนั้นแล้วหากเทนฮากต้องการมองหามิดฟิลด์เขาก็น่าจะฉุกคิดถึงซาบิเซอร์ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถแบกรับความท้าทายของลีกอังกฤษได้ งบมีจำกัด แมนยูล้มแผนโลกาซิมโลและราเฟลวาราน แมนยูไนเต็ดถูกลือว่าต้องการโลกาซิมโลกับวาราน 2 นักเตะสูงวัยเพื่อลดขนาดของทีม เนื่องจากพวกเขาเหลือเกมให้ลงเล่นในซีซั่นนี้แค่ 2 รายการเท่านั้น คือพรีเมียร์ลีกและ FA ครับ ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ 20 ธันวาคม ESPN เผยว่าผีแดงตัดสินใจไม่ลอยแพ2สตาร์ดังแล้ว หลังจากจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการกีฬาเผยว่าสโมสรจะใช้เงินเสริมทัพในแดนหน้าแบบจำกัดจำเขี่ยเพื่อไม่ให้ผิดกฎ Financial Fair Play ดังจะเห็นว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดจำเป็นต้องทำสัญญายืมตัวโซฟิยาน อัมราบัตกับเซคิโอ เรกิลอน เพื่อไม่ให้ใช้เงินเกินขอบเขต ด้วยเหตุนี้ ESPN จึงชี้ว่าแมนเต็ดล้มแผนขายกาเซมิโร่กับวารานลงแล้ว หลังปล่อยดอนนี่ฟาเดเบกกองกลางดัชให้ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ดีในรายของเจดอน ซานโชที่มีปัญหากับเอริค เทน ฮากจะถูกโละทิ้งอย่างแน่นอน โดยอาจใช้วิธีแลกตัวกับดอนเยลมาเลนกองหน้าทีมบริเซียดอร์ทมุนด์อดีตต้นสกัดของสตาร์อิงลิชเนื่องจากสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์ต้องการอำลาทีมเสือเหลือง เนื่องจากไม่ได้ลงสนามมากพอ และเป็นที่คาดกันว่าศูนย์หน้าวัย 24 ปีมีค่าตัวประมาณ 25 ล้านปอนด์ แมนยูส่งแมวมองเช็คฟอร์มสตาร์ญี่ปุ่นหวังแทนอันโตนีดาวเตะทีมชาติบราซิลวัย 22 ปีย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์ปี 2022 โดยค่าตัวมหาศาลถึง 85.5 ล้านปอนด์แต่นักเตะทำผลงานได้น่าผิดหวังเหลือเกิน โดยยิงไปเพียง 8 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงเล่น 62 เกมให้กับทีม ขณะที่ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลปัจจุบันก็ย่ำแย่เหลือทน เพราะเขายังยิงประตูไม่ได้เลยตลอด 18 เกมที่ลงสนามให้กับแมนเต็ดด้วยเหตุนี้ทำให้เอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์จำเป็นต้องมองหาผู้เล่นคนใหม่ เพื่อหวังมาทดแทนอดีตสตาร์อาแจ็กซ์ จากรายงานของเดอะซันสื่อดังในอังกฤษระบุว่าแมนยูได้ส่งแมวมองเพื่อไปดูฟอร์มของคูโบะซึ่งเคยอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอย่างน้อย 7 ครั้งในฤดูกาลนี้ คูโบเคยฝึกปรือฝีเท้าที่ศูนย์เยาวชนลามาเซียของบาร์เซโลนาเป็นเวลา 4 ปี ก่อนมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดในปี 2019 แต่นักเตะไม่เคยได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่โลสบังโกสเลย โดยส่วนใหญ่จะถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับมายอร์กา บียาเรอัล และเคตาเฟ่ สุดท้ายนักเตะตัดสินใจโบกมือลาถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวแบบถาวรด้วยการเซ็นสัญญากับเรอัลโซซิดาดโดยค่าตัวแค่ 5.5 ล้านปอนด์โดยผลงานของสตาร์เลือดซามูไรโดดเด่นมากๆ เมื่อซัดไป 15 ประตูกับ 13 แอสซิสต์จากการเล่น 67 เกมให้ต้นสังกัด โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้โคโบตกเป็นเป้าเสริมแกร่งของนาโปลีที่ยอมลงทุนยื่นข้อเสนอจำนวน 26 ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์ล่าสุด แต่โดนโซซิดาดปฏิเสธอย่างไม่ไยดี เป็นที่เข้าใจกันว่าโซซิดาดอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากๆในเรื่องการเจรจาขายคูโบ เพราะนักเตะมีสัญญาจนถึงปี 2027 และคาดว่าพวกเขาพร้อมปล่อยตัวแข้งแดนซามูไรซึ่งสามารถเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งขวา แต่โดดเด่นที่สุดหากสวมบทเพลย์เมเกอร์ถ้าได้ค่าตัว 43 ล้านปอนด์ สำหรับแมวมองของแมนเต็ดยังคงเฝ้าติดตามผลงานของคูโบะอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้ รวมทั้งเกมล่าสุดที่โซซิดาดเสมอเรอัลเบติสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งนักเตะได้รางวัล Player of the Match และเชื่อว่าผีแดงยังคงจับตาพัฒนาการของนักเตะต่อไปเรื่อยๆ ทั้งนี้แมนเต็ดอาจตัดสินใจปล่อยอันโตนี่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอให้กับโซซิดาดพิจารณาปล่อยคูโบะซึ่งผ่านการติดทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้ว 29 ครั้งมาเล่นในโรงละครแห่งความฝัน หมดเวลาแล้ว แมนยูไม่สนเซ็นถาวรอัมราบัตเลือกคอบบี้ไมนูอนาคตทีม อัมราบัตย้ายจากม่วงมหาการฟิออเรนติน่ามาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ล่าสุด โดยแฟนบอลผีแดงคาดหวังในตัวเขาสูงมาก เนื่องจากทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติโมร็อกโกในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ อย่างไรก็ตามผลงานของอัมราบัตไม่ได้เป็นไปอย่างที่หลายคนตั้งความหวังเอาไว้ โดยนักเตะได้เล่นให้กับแมนเต็ด 17 แมตช์ในทุกรายการและยิงไม่ได้เลย ทำให้มีรายงานว่าสโมสรไม่อยากใช้ออปชั่นเซ็นถาวรกับเขาหลังหมดสัญญายืมตัว แหล่งข่าววงในของสโมสรแมนเต็ดเผยกับเดอะซันสื่อดังในเมืองผู้ดีว่าไม่น่าเป็นไปได้เลยที่อัมราบัตจะได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังซัมเมอร์ พวกเขามีออปชั่นที่จะเซ็นสัญญาถาวร แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันผู้จัดการทีมไม่มีแผนที่จะทำแบบนั้น ไม่มีอะไรต้องสงสัยว่าอัมราบัตเป็นนักเตะที่เก่ง แต่มีคำถามว่าเขาเหมาะสมที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือไม่ ความเร็วของเกมมันแตกต่างกันมาก โดยสถานการณ์ในตอนนี้เขาคงไม่ได้อยู่กับยูไนเต็ด คอบบี้คืออนาคต เอริค เทน ฮากมองว่าเด็กคนนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่สุดที่เขาเคยร่วมงานด้วย เขาเป็นนักเตะที่เก่งจริงๆ แหล่งข่าวคนเดิมกล่าวทิ้งท้าย ทางนี้ไมนูถือเป็นดาวรุ่งจากศูนย์ฝึกเยาวชนที่สโมสรปลุกปั้นขึ้นมา และเป็นเพชรเม็ดงามที่กำลังได้รับการเจียระไนจากเทนฮาก โดยนักเตะมีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่มาแล้วช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมา และโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ โดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดในศึกแดงเดือดที่เสมอกับลิเวอร์พูล 0-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา งดปักป้ายขายแมนยูจ่อยกเลิกสัญญาเจดอน ซานโชแมนยูไนเต็ดมีแผนลอยแพซานโชในเดือนหน้าเนื่องจากเขามีปัญหากับเอริค เทน ฮากและถูกสโมสรพักงานยาวเหยียดโดยไม่ได้ลงสนามอีกเลย เท่าที่ผ่านมาสตาร์วัย 23 ปีถูกลือกับหลายสโมสรทั่วโลกแต่ล่าสุดเมื่อ 20 ธันวาคมเมลิซา เรดดี้นักข่าวสาวค่ายสกายสปอร์ตระบุว่าผีแดงตัดสินใจเลือกใช้วิธียกเลิกสัญญากับนักเตะแทนการขายทิ้งเพื่อหวังให้ทีมมีวัฒนธรรมภายในที่ดีขึ้นเช่นเดียวกับที่มิเกลอาร์เตต้านำมาใช้กับอาร์เซนอลด้วยเชื่อว่าเป็นวิธีการที่ดีกว่า เรดดี้เผยว่าแมนเต็ดถกถึงประเด็นนี้เป็นการภายในแล้วโดยเลือกที่จะไม่ถอนทุนคืนแม้จะจ่ายเงินสูงถึง 73 ล้านปอนด์คว้าเข้ามาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนื่องจากสโมสรมุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อวัฒนธรรมภายในเช่นเดียวกับที่ทีมปืนใหญ่เลือกยกเลิกสัญญากับสตาร์ดังหลายรายแทนการขายทิ้งไม่ว่าจะเป็นเมซุตโอซิล ปีแอร์เอเมริกโอบามายองและนิโคล่าเปเป้ ต่อกรณีดังกล่าวเรดดี้แจกแจงว่ากลุ่มอินีออสที่จ่อซื้อหุ้น 25% ของสโมสรให้การสนับสนุนด้วยเห็นชอบว่าเรดเดวิลสมควรเลือกแนวทางยกเลิกสัญญากับซานโชเช่นกันเหมือนกับที่อาร์เซนอลประสบความสำเร็จจนทำให้ทีมมีผลงานที่กระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ